ไปดูข่าวใน Space นิดนึงนะครับ ล่าสุดเนี่ย Binance US ก็มีการ หยุดนะ suspend การ withdraw USD อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ไม่สามารถถอน USD ได้ ย้ำนะ USD นะไม่ใช่ USDT นะฮะเหตุผลที่ต้อง suspend นะครับผมเดาว่าเรื่องของกฎหมายฮะเพราะว่าโดนฟ้องร้องจากฝั่งกลตสหรัฐทำให้การไปเก็บ USD ใน Binance US มีปัญหาและไม่ได้รับการคุ้มครองจาก FDIC นะครับปกติเนี่ยถ้าคุณเก็บ ฝากเงินธนาคารนะครับถ้าไม่เกินบ้านเราก็ล้านหนึ่งถ้าอเมริกาก็ 250,000 250,000 ดอลลาร์สหรัฐ ถ้าคุณไม่เกินตรงนั้น เขาก็จะชดเชยให้เต็มนะ ก็เป็น FDIC Insurance ไม่ว่าคุณจะเป็นexchange หรือว่าจะเป็น ธนาคารนะครับ คุณก็จะได้รับสิทธิ์นี้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเนื่องจาก Binance US มีการโดนฟ้อง แล้วก็ สภาพมันไม่ปกตินะบริหารงานไม่ได้ปกติ งั้น FDIC อาจจะไม่ได้รับประกันแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย Binance ก็ตัดสินใจ suspend แล้วกันนะครับงั้นคุณก็ถอน USD ไม่ได้ สิ่งที่คุณทำได้ก็คือเปลี่ยน USD เป็น stable coin ไม่ว่าจะเป็น USDC USDC อะไรก็ว่าไป แล้วเอาไป cash out ตรง exchange อื่นหรือที่อื่นนะก็ตามสบายนะอันนี้เพื่อนๆที่เล่นคริปโตคงรู้ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ ข่าวนี้เรื่องของ USD นะครับแค่เป็นดอลลาร์ตรงๆเลยเนี่ย ถอนไม่ได้แล้วนะ ต้องไปเปลี่ยนเป็น stable coin ก็ว่าไป ก็เป็นทิศทางที่ ชัดเจนแหละว่าอเมริกาไม่อยากให้ Binance อยู่ในประเทศนะฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ไปดูพัฒนาการนิดนึงนะใน Space ก็เกม Roblox นะฮะ Roblox ก็เป็นเกมที่ เด็กแก๊งเด็กๆนะเล่นโดยเฉพาะลูกผมนี่ก็เล่นเหมือนกันนะฮะ มีผู้เล่นกว่า 2 ล้านคน 200 ล้านคนนะโคตรเยอะนะฮะ <coughs> ล่าสุดครับ Integrate XRP ได้แล้วนะจ๊ะนะฮะรับการชำระ XRP Payment เข้าไปแล้ว เริ่มต้นวันที่ 17 นะตุลาคมที่ผ่านมานี้นะก็เป็นข่าวดีของ XRP นะครับส่วนขึ้นไม่ขึ้นเนี่ยราคาผมว่าไม่เกี่ยวกับตรงนี้ละ ไปเกี่ยวกับเรื่องของคดีมากกว่านะฮะถ้าคดีความผ่าน XRP ก็มีสิทธิ์นะเป็นเหรียญที่น่าสนใจอยู่ แต่ว่าถ้ายังไม่ผ่านเนี่ยมันก็ยังเหนื่อยอยู่นะฮะเพื่อนๆนะโอเค